Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก สีฟ้าเมทัลลิกเป็น SUV ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความแข็งแกร่งและการใช้งานจริงภายนอกของตัวรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตเข้ากับไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบเพรียวบางเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัย ตัวถังสีฟ้าเมทัลลิกดูสดใสและทันสมัยสะดุดตาเมื่อต้องขับขี่บนท้องถนน กันชนหน้าหลังถูกปรับให้มีเส้นสายที่ดูแข็งแรงและมั่นคง ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมบุคลิกความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อทำให้ภาพรวมดูหรูหราและโมเดิร์นยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก สีฟ้าเมทัลลิกถูกออกแบบอย่างกว้างขวางและใส่ใจในทุกรายละเอียด วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังที่ให้ความสบายในการเดินทางทั้งใกล้และไกล คอนโซลกลางตกแต่งเรียบหรูมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและมาตรวัดดิจิทัลทำให้ผู้ขับควบคุมได้สะดวก ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบาย เบาะหลังสามารถพับได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และรุ่นไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อความแรงและความประหยัด ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นช่วงล่างปรับใหม่ให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำควบคุมง่าย เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยรอบด้านถือเป็น SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความสะดวกสบายสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่ตอบโจทย์ได้รอบด้าน